วันนี้คุณ ช้อปปิ้งออนไลน์หรือยังครับ และวันนี้ทำไมคุณต้องซื้อของ ผ่านมือถือ ครับ เพราะว่านี่คือยุคของมันนี่คือยุคของ อีคอมเมิร์ซนะครับ อันนี้เป็นสถิติ การ ใช้อีคอมเมิร์ซนะครับ สัดส่วนของอีคอมเมิร์ซกับการค้าปลีกทั่วโลกก็คือ 18% ตอนนี้เราก็มาดูรายละเอียดกัน ถ้าเป็นประเทศจีนนี่ก็ 41.2% เกาหลีใต้ 2.6% ไทยเรา 8% ก็จะเห็นได้ว่า ตลาดอีคอมเมิร์ซ กำลังจะเติบโตไปได้อีกมากนะครับ ตัวอย่างของแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ ประสบความสำเร็จในประเทศจีนนะครับ ก็คือหยุนจีหยุนจีเนี่ยก็ จะมี เริ่มก่อตั้งขึ้นมาในปี 2015 นะครับ แล้วก็ปี 2016 นี่ก็มียอดขาย 8,000 ล้านบาท ปี 2017 มียอดขาย 42,000 ล้านบาท ปี 2018 ยอดขายเพิ่มขึ้นเป็น 101,000 ล้านบาท เติบโตอย่างรวดเร็ว แท่งสีแดงนี้ก็คือ ยอดขายของหยุนจีนะครับ ก็ส่วนสีเหลืองก็คือเป็น บริษัทยักษ์ใหญ่ ซึ่ง ยอดขายก็จะมาทันกันในปี 2018 นะครับ ปัจจัยความสำเร็จของแพลตฟอร์มหยุนจีก็คือ การใช้การตลาดแบบเครือข่าย ซึ่ง โมเดลธุรกิจอันนี้เนี่ย มาอยู่ที่เมืองไทยแล้ว โดยใช้ชื่อว่า moomall ครับ moomall ก็คือแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่สร้างรายได้ให้คุณด้วยแผนการตลาดแบบเครือข่ายนะครับ วัวไหลเจี้ยเจ้าอีเซี่ย ขอแนะนำเจ้าของ moomall คือคุณบุญชัย ลิ่มอติบูลย์ จบการศึกษาปริญญาตรีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจสาขาการเงิน มหาวิทยาลัยชิงหัวประเทศจีน เป็นผู้บุกเบิกตลาดสินค้าในจีนในหมวดหมู่ผลิตภัณฑ์ ความงาม ภายใต้แบรนด์สเนนไวท์ คุณบุญชัยทำงานที่ประเทศจีน 15 ปี สัวอีทาหุยซัวจงเหวิน ดังนั้นเขาจึงพูดภาษาจีนได้ moomall จดทะเบียนเป็นบริษัทนะครับ ก็โดยใช้ชื่อว่าบริษัทธีระ เวนเซอร์จำกัด แล้วก็จดทะเบียนกับสคบ ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย แต่จ่ายผลตอบแทนแบบหลายชั้น วิสัยทัศน์ของ moomall จะเป็นช่องทางสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับผู้บริโภค โดยเปลี่ยนค่าการตลาดของสินค้าและบริการเป็นปันผลให้กับผู้บริโภคผ่านการแนะนำ เพราะเราเชื่อว่า ผู้บริโภคทุกคนคือผู้มีอิทธิพลต่อการซื้อมากที่สุด moomall เปรียบเสมือนเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่ คุณเป็นตัวกลางระหว่างสินค้าและบริการกับ นักช้อป และนักการตลาด สินค้าของ moomall ประกอบด้วย สินค้า สุขภาพและความงาม สินค้า แม่และเด็ก สินค้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สินค้าในบ้าน สินค้าอุปโภคบริโภค ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีบริการได้แก่ ร้านอาหาร สปา ที่พัก การเดินทาง การศึกษา ประกันสุขภาพ การจ่ายบิล เครดิตการ์ด ซึ่งจะมีในอนาคต สรุปแล้ว สินค้าของ moomall ตัวอย่างเช่น นาฬิกาแคสิโอ โทรศัพท์แอปเปิล เพลินเคี้ยวบราวนี่ มีข้าวให้ชิม มีซิมมือถือ อื้อหือโจ๊กครับ ตลับน้ำหอม ยอมหนุนหมอนข้าง ถุงยางก็มี ถ้าเป็น หมวดการบริการก็ได้แก่ สปา กาแฟ คาแคร์ ชาชัก ซักผ้า หน้าเด้ง เร่งสวย เมื่อท่านเข้าไป ใช้บริการที่ร้านที่เข้าร่วมกับ moomall ท่านก็ได้ส่วนลด แผนการจ่ายผลตอบแทน 1. เงินคืนรับทันที 2. โบนัสแนะนำรับรายเดือน 3. โบนัสเชื่อมทีม จ่ายรายวัน โบนัสบริหารทีมจ่ายรายเดือน สิทธิเปิดรหัสใหม่เป็นสิทธิพิเศษ moomall เหมาะกับใครบ้างครับ เหมาะกับคนที่มีรายจ่ายก็มาซื้อของ คนที่ชอบแบ่งปันก็บอกต่อ คนที่อยากมีรายได้แบบ Passive Income ก็สร้างทีม คนที่อยากทำความฝันให้เป็นจริงก็ถอนเงินไปใช้ วิธีการเริ่มต้น 1. หารหัสผู้นำ 2. ดาวน์โหลดแอป 3. สมัครสมาชิก 4. ช้อปปิ้งเพื่อเป็นเพเซอร์ 5. ใช้สินค้าและบอกต่อสิ่งที่ได้ 6. ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม 7. เริ่มสร้างทีม 8. ถอนเงินทำให้ความฝันเป็นความจริง สั่งซื้อสินค้า 250 MP เป็นบริงโกคอลลาเจน คอลลาเจนสำหรับเจ้าหญิง ตัวอย่างหลักสูตรที่คุณจะได้เรียนรู้ที่moomallนะครับ Skin Up 01 การทำคอนเทนต์นำเสนอสินค้าให้เกิดยอดขาย Skin Up 02 วิธีหาคนใหม่ในโลกออนไลน์ Skin Up 03 สร้าง sales page ใน 3 นาที Skin Up 04 ดึงดูดคนที่ใช่มาร่วมทีม Skin Up 05 การบริหารกลุ่มให้เกิดประสิทธิภาพ แล้วmoomallไม่เหมาะสมกับใครบ้างนะครับ ก็moomallไม่เหมาะสมกับ คนที่ยังไม่อยากเริ่มต้นใหม่ ปลดล็อกความฝันของคุณ โปรดติดต่อผู้ที่ส่งวิดีโอนี้มาให้ท่าน ทำไมเขาส่งวิดีโอนี้มาให้ท่านครับ เพราะเขาต้องการให้ท่านมีร่างกายแข็งแรง จิตใจสงบ พบความรวย โอกาสนี้มีบ่อยไหมในชีวิต ธุรกิจที่ทำไปไร้จุดอับ เวลาเกินเงินตราคณานับ ขอลากลับตอนนี้ โชคดีครับ สมัคร moomall ดูจากลิงก์ข้างใต้วิดีโอนี้